เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม สวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเย็นค่ำหรือว่าก่อนนอนนะครับผม วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วครับกับสำหรับเกม Hollow Knight นั่นเอง ตอนนี้นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเดินหน้าหาเนื้อเรื่องต่อนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะฮะ แล้วก็จะทำการสำรวจแมปไปด้วยเลยในตัวนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราลงไปกันเลย ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเราจะเจอเนื้อเรื่องหรือเปล่านะครับผม ผมก็จะทำการสำรวจที่ที่ไม่เคยไปนะฮะ ผมว่าเราน่าจะต้องไปใช้สถานีนะ ผมว่าอาจจะเร็วกว่า เราจะทำการ fast travel ไปที่ที่ใกล้ที่เราจะไปต่อที่สุดนะครับผม เฮ้ย สวัสดีครับคุณลุงม่วง เราจะไปกันที่ไหนดี ไป Forgotten Crossroad นะฮะ มันจะมีสถานีหนึ่งนะที่อยู่แถวๆใกล้แถวๆข้างล่างนะผม เราน่าจะเดินทางสะดวกกว่านะครับผม โอเค ทางขวานี่ไปได้หมดเลยนะฮะ เฮ้ย สวัสดีครับคุณลุง ขอฟังหน่อย
Serema.
ชื่อน่าแปลกนัก เจ้าใช้เส้นทางเก่าๆงี้เหรอ ชนะตลกสิ้นดี นักรบที่แท้จริงน่ะ เราจะไปต่อสู้ ต้องการความสะดวกสบายหรอกนะ อ้าว ทำไมอ่ะ ก็ของมีไว้ให้ใช้อ่ะครับ ใช้ไปสิ แหม โอ้ทางขวานี่ไปได้หมดเลยนะ เราออกขวาเลยแล้วกันนะฮะ เพราะเราก็ไม่รู้จะไปไหนดี ไป ลูกกระจอกว่ะ เราเล่นนะฮะ โอ้เชิญน้องอัปเดตด้วยนะฮะ ทางขวานี้เราไม่มีแมปใช่ไหม หรือว่ามี เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ อันนี้มันลูกศิษย์ของนักดาบหรือเปล่า แน่ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่ อุ้ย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 ฟันสามทีด้วย เฮ้ย โหดกว่าคุณลุงนักดาบอีก ไหน มีป้ายให้อ่านไหม โอ้ มันบอกเหมือนเป็นกระเช้าเลยนะฮะ Come on come on come on come on อย่าหลบตรงนั้นดี อย่าหลบตรงนั้นดี ฮะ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  ฮะ Come on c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 ome on bro come on bro เฮ้ยเฮ้ย เพิ่มเลือดก่อนนะฮะ ปุ๊บ นี่โอ้ easy easy มากๆ <laughs> กระโดนไปหลายฮิตเลยนะ ข้างล่างนี่มีอะไรอ่ะ ก็มีทางไปต่อนะครับผม แต่ยัง เรายังจะไม่ไปนะฮะ เราจะตามป้ายไป มันคืออะไร โอ้สถานี เหมือนว่าจะเป็นเมืองนะผม ทรอแมชชีนตรงนี้ก็ใช้ไม่ได้ Inspect อ๋อ ประตูที่มี Open Slot นะผม เราทำอะไรได้ เหมือนจะใช้อะไรไม่ได้นะฮะ เหมือนจะต้องหาอะไรมาใส่หรือเปล่า ประตูก็ไม่เปิดนะฮะ หนุนว่าที่นี่เราจะยังไม่ต้องมาสำรวจนะครับผม น่าจะเป็นของ น่าจะหลังๆเกมเลยมั้ง หรือว่าเราต้องไปหาชิ้นส่วนมาใส่นะฮะ เราจะไปหาได้จากที่ไหนเอ่ย เดี๋ยวผมจะดูข้างบนนะฮะว่ามีทางไปต่อหรือเปล่า ไม่มีนะผม ลงไปสำรวจข้างล่างเลยแล้วกัน ไปเลย ลงไป โอเคฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ข้างล่างแล้ว ไม่เห็นแมป <laughs> ผมเห็นตัวด้านซ้ายอยู่นะ เห็นงวงมันยืดๆโผล่ๆ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรนะฮะ นี่ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ดูเป็นพื้นที่โล่งโล่งแบบแปลกๆด้วย โอเค งั้นก็ไม่เป็นไรนะฮะ เฮ้ย ตัวนี้ทำอะไรได้อะผมกลัวจังเลย สวัสดีครับ โอ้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  เฮ้ย มันบินชนว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย หลบ หลบได้แล้วเว้ย แมลงวัน โอ้ ขอเพิ่มเลือดก่อน โอ้ย เฮ้ย ขึ้นแล้ว หลบ นี่ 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 เพิ่มเลือดก่อน ไม่ยากนะฮะ ขึ้นไปก็หลบ นี่ เอา เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไปก็หลบ นี่ โอ้โห หลายฮิตจังอะ หลายฮิต หลายฮิต เอาดี เอาดี โอ้โห ไม่ยากนะฮะตัวนี้ ดีมันไม่ปล่อยอะไรแปลกๆมา เปิดประตูได้แล้ว เฮ้ย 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 ลูกมาเต็มหมดเลย ลูกน้อง ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเค ไม่เท่าไหร่นะฮะ เอ็งนี่กระจอกเหมือนแม่มึงเลย ขอโทษนะฮะ ผมขอเปิดทางลัดไว้ก่อนนะฮะ เอา เปิด เอา <laughs> เปิด โอเค ไปกันต่อครับ อันนี้คืออะไร ร้านค้าหรือเปล่า เฮ้ย listen อ๋อ เธอช่างมีดาบที่แปลกประหลาดซะจริงจะกระท่อนไม้เนี่ย เธอจะไปได้ไกลกันแค่ไหนกันเชียวนะฮะ เดี๋ยวนะแล้วแกเป็นใครน่ะ โอ้อย่างนี้นี่เอง เมืองเก่าแห่งนี้ ช่างมีความฝันที่แปลกประหลาด ที่นำทางฉันมาสู่ข้างล่างนี่ถ้านายไม่ได้เจอฉันแล้วก็ฉันคิดไม่ออกเลยว่าฉันคงจะไม่ตื่นอีกแล้ว <laughs> ฉันชื่อสไล ใช่ไหมสไลปกติแล้ว ฉันอาศัยอยู่ที่เดิร์ดเมาส์น่ะ แต่อากาศที่นี่ไม่ค่อยจะเหมาะกับฉันเท่าไหร่ ฉันคิดว่าฉันน่าจะกลับไปน่าจะดีที่สุด ถ้าเธอกลับไปข้างบนแล้วก็มาหาฉันสิ ฉันน่ะจะเป็นเพื่อนให้แกนายได้นะ โอ้จริงเหรอครับ
Givolem mas.
เธอกำลังสำรวจอยู่งั้นเหรอฉันกล้าหาญมาก เป็นนัก เร่ร่อนที่กล้าหาญซะจริง โอเคอย่าหิวโหยนะจ๊ะ โอเคฮะ เหมือนว่าเราจะได้สมาชิกเพิ่ม หายไปแล้วหายไปเร็วมาก ตัวนี้ดูเหมือนจะเป็นเมืองเก่านะฮะ เหมือนว่าจะเคยมีผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่แต่ ด้วยเหตุผลผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เสียงอะไรอะ แบบอัปเดตนะผม ใครเอ่ย โอ้โห คุณคือใครครับโอ้เดี๋ยวทำจนตกใจนะเนี่ยสวัสดีจ้าสวัสดี เข้ามานี่สิเจ้า ตัวน่ารัก ทำตัวตามสบายคิดซะว่าเป็นบ้านของตัวเองเลยนะฉันชื่อซารุบ้าน่ะ เป็น charm store นะฮะ เธอกำลังพูดเรื่องอะไรใช่แล้ว charm ยังไงล่ะ ฉันเห็นว่าเธอก็มีคอลเลกชันของเธออยู่นะมันเจ๋งมาเลยเธอจะแสดงให้เธอเห็นว่าฉันมีอะไรบ้าง ลองดูสิ โอ้มี charm ขายนะครับผม อ๋ออันนี้ถ้าใช้ไอ้ที่เกราะนะฮะ อ๋อน่าจะได้เลือดทั้งเลือดทั้งเกราะนะครับเวลา consume เข้าไป That nail you wear is adorable นะฮะ nail น่าจะ เป็นชื่อเรียกของอาวุธที่เราถือนะฮะ ก็คือ nail ก็คือตะปูตะปูหรือเข็ม น่าจะตะปูนะฮะ ตะปูที่เธอถือนั้นมันช่างน่ารักซะจริง เอาชามนี้กลับบ้านไปดูสิ ส่วนชามอันนี้นะฮะ steady body นะฮะร่างกายที่แข็งแกร่ง สวมใส่มันสิ แต่ละ nail อุ้ยอันนี้3อัน3ดาวเลยเหรอ Spellcaster ถ้าเธอได้เรียน spell ไหนแล้วก็เธอสามารถซื้อชามนี้ได้เลยนะ มันจะทำให้ spell แรงขึ้นโอ้ อ๋ ถ้ามีครบ5 charm มันจะปลดล็อกนะฮะนี่18 25 โอ้ my god น่าจะทำให้แบบใช้ skill เร็วขึ้นหรือเปล่า ตั้ง800แต่ใช้ตั้ง3ช่องนะ ผมอยากได้อันที่มัน2อันแล้วก็คุ้มค่านะฮะ Long Nail เหรอ อันนี้น่าสนใจนะผมซื้อไปก่อน Long Nail โอเค ได้มาแล้ว2อัน ที่จริงผมก็ทำการไล่ซื้อพวกนี้ได้หมดเลยนะ Charm Node อ๋อ โอเคผม get ละ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือตัวเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มช่องนะผม เราก็จะใช้ extend ออกไปได้นะผม เรียบร้อย โอเค เพิ่มจุดนะฮะ ต่อไปเราต้องมีครบ10 charm นะ เราจะปลดจุดได้นะครับผม โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเรามาจัด charm ก่อนนะผม ตอนนี้เรามี charm node อันนึงนะฮะผม แต่น่าจะใส่หาที่ใส่คอร์สอันนึงได้นะฮะ อันนี้หนึ่งอันเหมือนกัน Steady Body นะฮะ ผมอยากรู้ว่า Long Nail มันจะเป็นยังไงนะผมใส่ไม่ได้ ฉะนั้นผมจะเอา Soul Catcher ออกก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวใส่ Long Nail นะครับผม แล้วก็ใส่ Steady Body ไป ผมอยากรู้ว่ามันจะฟันไกลยังไงนะ ก็ไม่เห็นมีอะไร เฮ้ย คุณหลอกขายผมหรือเปล่าเนี่ย Increase of range of barrier new แล้วมันใช้ยังไง มันบอกว่าไกลขึ้นเหรอ ไกลจริงเหรอ ไกลไหม รู้สึกไกลขึ้นไหม ก็ไม่รู้สึกว่ามันจะแตกต่างจากเดิมนะฮะ โอเค เดี๋ยว Long Nail เอาไว้ก่อนแล้วกันนะผม เพราะผมยังไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ ฉะนั้น ผมจะกลับไปใส่ Soul Catcher นะครับผม เพราะว่า Soul Catcher น่าจะมีประโยชน์มากกว่านะฮะ แต่ใส่ Steady Body ก็เอาออกนะครับผม เอาเป็น Thorn of Agony แล้วก็ Soul Catcher แล้วกันนะฮะ Thorn of Agony มันบอกว่าเราเวลาเราได้รับ damage นะฮะ ตัวเราก็จะมีหนามทิ่มแทงออกมานะครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ผมจะไปลองก่อนแล้วกัน ลองให้มันโจมตีเรานะฮะ นี่ อ๋อโอเค ประมาณฮิตหนึ่งนะฮะ ที่มันจะโจมตีแทนเรานะครับผม โอเค ก็ไม่ได้แย่นะฮะ ก็ถือว่าแลกกันนะครับผม ก็ได้แค่เสีย ไม่แย่ฮะ ไม่แย่ ตอนนี้เราก็มาสุดทางที่เราจะมาได้ณตอนนี้แล้ว ของตรงนี้นะ หรือว่าไปได้ต่อ ก็ไปไม่ได้ต่อแล้วนะผม ก็สุดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปนะฮะ แล้วออกซ้ายกันเถอะ โอเค ช่างมันนะทิ้งไว้ตรงนั้น ไปแล้วจ้า ออกซ้ายเลย โอเค เราอยู่ซ้ายตรงนี้แล้วนะฮะ ที่ที่เราไม่เคยมาสำรวจนะผม จะบอกนะว่าเราต้องขึ้นข้างบนน่ะ ว่าแล้ว เราจะไปได้ไงเนี่ย ใช่คำถามคือผมจะไปได้ยังไง หรือว่าผมต้องยอมให้มันทิ่มผมเหรอ ได้ปะ โอ้โหทิ่มแล้วตายเลยโอเคครับแสดงไม่ได้นะ แล้วผมต้องใช้ skill อะไรหรือเปล่า ใช้นี่เหรอ Butter Shell เหรอ ไม่นะอันนี้ผมต้อง focus soul อ่ะ ก็คือต้องใช้ skill หน้าที่จะมีเกาะแสดงว่าน่าจะไม่ใช่อันนี้นะผม โอเคตอนนี้ก็รู้ว่ามีหนอนอยู่ตรงนี้นะผม โอเค ตอนนี้เราไปที่อื่นกันเถอะ เราจะกลับไปทางเดิมนะผมเพื่อทำการไปหาเส้นทางใหม่ๆต่อไปนั่นเองนะครับ เฮ้ยตัวนี้ก็ได้ยินเสียงหนอนนะ ตรงไหนเอ่ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ เสียงหนอนเหมือนจะอยู่ข้างล่างนะผม อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อมันเราเปิดทางเชื่อมนั่นเอง เชื่อมมาไหนเนี่ย มาไหนไม่รู้นะฮะแต่ลงไปช่วยเจ้าหนอนก่อน หนอนอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยจะอยู่ไหนน่ะ จะอยู่ข้างล่างนี่นะ ไม่น่าใช่นะก็คือถ้าเสียงอยู่ตรงนี้ก็จะอยู่แถวนี้แบบนี้นะหาก่อน หรือว่ามันเป็นเสียงจากตรงเมื่อกี้เหรอ ใช่ตรงนี้อยู่ตรงไหนอะ ซ้ายนี่เหรอใช่เหรอไม่น่าใช่มั้งผมว่าตรงนี้แหละ นี่ไง โอ้โอ้โอ้มันถุยมันถุยยังไงล่ะทอนออฟอาโกนี่เอง จะออกไปหรือเปล่า จะมีอะไรมาแลกให้ข้าไม่งั้นข้าไม่ปล่อยนะ ทำหน้าเศร้าด้วยจะเศร้าไปเลยมาช่วยแล้วโอ้ย โอเค เราขึ้นไปข้างบนนะฮะเราออกขวา เอ้ยนี่โอเค ขวานี่ โอ้โห มืดตื้อๆเลยเว้ยเฮ้ย ได้ยินเสียง มืดแบบนี้แล้วกูจะไปไงวะเนี่ย เสียงอะไรวะ ประตูไม่เปิดด้วย มือซะผมขนลุกเลยอ่ะผมขนลุกจริงนะเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าจะไปไหนไม่ได้นะฮะประตูก็ไม่เปิด เหมือนว่ามีเสียงอะไรด้วย เสียงอะไรวะ ตัวนี้เราก็ใช้ไม่ได้นะผม ไปละไปละมายุ่งแล้วครับ โอ้โหทางที่มันมืดๆนี่ผมไม่รู้จะจัดการยังไงกับมันดีนะฮะโอเคขวานี้ไปไม่ได้นะผม โอเคตรงนี้นะฮะ ไปต่อ อาจจะเจอชามที่แบบมองเห็นในที่มืดหรือว่าเจอแบบ เนื้อเรื่องก็ได้นะผมโอ้ตรงนี้ เหมือนข้างหน้าจะมีหมู่บ้านด้วยนะฮะอันนี้ป้ายหมู่บ้านหรือเปล่านะฮะ จริงด้วยนะฮะ เอ๊ะจะเข้าไปไงอ่ะ เข้าไปไม่ได้นะผม ไปไม่ได้ เหมือนตรงนี้จะเป็นลิฟต์นะแต่ทำไมมันไม่เปิดอ่ะมันไม่เปิดใช่ไหมตรงนี้ เดี๋ยวผมต้องมาจากทางฝั่งอื่น อาจจะต้องมาจากฝั่งอื่นนะ โอเค ไปไม่ได้นะฮะเจอทางตันนะผม แต่ตอนนี้เราออกขวานี้ได้ โอ้ เราเหยียบได้ไหมเนี่ย โอ้ได้นะฮะ น้ำพุร้อนเหรออุ้ยมันเติมอันนี้ให้เราเติมโซให้เรา ว้าว อัปเดตด้วย อ๋อน้ำพุร้อนนะฮะเติมโซเต็มเลย สบายจริงๆนะฮะ ในชีวิตจริงผมก็อยากมีน้ำพุร้อนเหมือนกันนะ โอเคตรงนี้คือน้ำพุร้อนนะฮะแต่ก็ไปไหนต่อไม่ได้แล้วนะผม โอเคทางต่อไปที่จะไปสำรวจก็คือทางข้างล่างตรงนั้นนะผมเดี๋ยวซูมเข้าไปใหม่นะฮะตรงนั้น นะฮะ โอเค ขอบคุณมากตรงนี้มีน้ำพุร้อนนะฮะเราสามารถมาแช่เพื่อเพิ่มโซได้นะผม เราไม่ต้องไปตีมอนแล้วตอนนี้เราคือมาเพิ่มโซตรงนั้นได้เลยนะผม เดี๋ยวเราตกข้างซ้ายล่างนี้นะผมไปเลย ลุย let's go ตอนนี้เราขึ้นตรงนั้นถึงหรือเปล่าถึงนะผมตรงนี้ก็มีหมู่บ้านกันนะป้ายชี้ลงไปข้างล่างนะผม ตรงนี้ก็มี ข้างล่างฝั่งด้านขวานี่เป็นไหนงานเดียวกันปะดูนะผมขอสำรวจทางนี้ก่อนอ๋อทางนี้คือที่เก็บเงินนะผมเราเคยมาเก็บแล้ว โอเค I see I see งั้นตอนนี้เราก็ลงไปทางนี้แล้วกันนะ ไม่มีอะไรนะผม เริ่มมีเห็ดพิษด้วย เนี่ยฮะเราออกขวานี้แล้วกันนะฮะ ว่าเหมือนจะไปทางหมู่บ้านได้นะผม ทางที่เราไปเจอลิฟต์เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเหมือนพื้นดินตรงนี้มันขยับอะ ลองฟันปะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ย
A few moments later.
ตอนฟันก็ดูเหมือนจะไม่เกิดอะไรนะ แล้วผมจะไปต่อไงเอ่ยไปต่อได้ไหม ใช้พลังก็ไม่ได้นะ โอเค
346 minutes later.
นี่ <laughs> ไม่ได้นะผม โอเคดูเหมือนทางนี้เราจะยังไปไม่ได้นะเสียดายแต่เราต้องลงข้างล่างนะผม ฮึบ โอ้โห เราอยู่ ฟังเจ้าเวสนะฮะ ที่ทิ้งเหตุเหรอแล้วตัวนี้มันตัวอะไรอะ เฮ้อเหอ เอาไม่โดนด้วย โอ้โห ได้เจอกับตัวใหม่ๆอยู่นะฮะโอเคเราจะมาสำรวจแบบนี้แล้วกัน ไม่รู้เราจะเจออะไรใหม่ๆไหม นี่ก็มีแต่เห็ดนะ เนี่ยมีป้ายชี้ไปทางเมืองด้านล่างด้วยนะฮะ เห็นนี่ก็เป็นตัวธรรมดาปะไม่มีอะไรใช่ไหม อย่ามาระเบิดที่หลังนะเฮ้ย อ๋อตอนนี้น้ำนี้ดูเหมือนว่าจะลงไม่ได้เลยนะฮะ <laughs> เราลงมาได้นะ ตัวนี้มีใครนอนอยู่ด้วยสวัสดีครับ คุณเมาเห็ดพิษหรือเปล่า ออกขวานะฮะ นี่มีอะไรเอ่ยเฮ้ย อันนี้จะสู้กับเราปะอ๋อนี่คือม้านั่ง โอ้มันคือเราแมปอัปเดตนะฮะ สวัสดีครับ คิดว่าจะผ่านฉันไปได้นะฉันได้กินของแก ฮะ แกเก็บหินพวกนี้ด้วยหรือ เอาจีโอมาให้ฉันสิแล้วฉันจะให้อะไรตอบแทนที่มันดีกว่านี้ โอ้อันนี้เขาเรียกว่า GO โอเคฮะ86เอาไปเลยครับผม โอ้ งั้นฉันจะเอาอะไรให้ดู ดูสิ เธอต้องการมันหรือเปล่า ถ้าต้องการมันแล้วก็แลกเปลี่ยนมันสิฉันต้องการ GO มากกว่านี้ ต้องการมากกว่านี้ อ๋อ เป็นชาเหมือนกันนะฮะ Fragile Heart นะครับผม นี่เป็นสิ่งของที่ล้ำค่า มันช่างเป็นชามที่สวยงามเหลือเกิน ฉันทำมันให้นายเองเลยนะ จะทำให้นายรู้สึกว่า สุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้น ถ้านายที่กลัวที่จะตายแล้วก็ นายต้องการชามนี้แน่นอน มันทำอะไรได้อะมันอาจจะเพิ่มแบบเกรดเลือดให้เราปะ2 หลอด โอเคฮะดวนอื่น Fragile Greed นะฮะ มัน พิเศษและมีค่ามากเลยนะ อ๋อ อันนี้เพิ่ม GO นะผม โอเค เพิ่ม GO drop นะฮะ Fragile Strength นะผม นี่จะทำให้เธอน่ะแข็งแกร่งขึ้น ศัตรูของเธอ แล้วก็ใครก็ตาม จะต้องกลัวเธออย่างแน่นอน แต่เอาไว้ก่อนนะฮะ ตังค์ผมจะหมดแล้ว รู้สึกว่าช่วงนี้เจอร้านค้าเยอะเกิน แล้วเดี๋ยวผมไปหาแมปด้วย โอเค <laughs> โอเค นะเดี๋ยวลงไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจอลุงหนอนมาขายแผนที่นะฮะ เดี๋ยวผมไปทางหมู่บ้านแล้วกันนะเห็นชี้ไปหมู่บ้านอาจจะเจอหมู่บ้านก็ได้ มีเห็ดอันใหญ่ด้วย ว้าวเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันกิ้งอ่ะมันกิ้งอ่ะ ทำไมอ่ะ มาสิมาสิ เอ้ยติดมุมหมอติดมุมหมอติดมุมหมอ ติดมุมติดมุมก็เสร็จโจรสิครับ โอ้ผมว่าไปข้างบนน่าจะสะดวกกว่านั้นน่ะ แต่ข้างอ๋อมาข้างล่างเราก็จะต้องแบบกระโดดกระโดดแต่ขึ้นกลับไปไม่ได้นะ ไปข้างล่างแล้วกันนะ ตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเคยเป็นเมืองนะมีประตูด้วย แต่ ถูกปกคลุมโอ้ถูกปกคลุมด้วยเห็ดพิษนะครับผม นี้นี่เอง ตัวนี้ก็เปิดไม่ได้นะประตูเมืองนะผม กันอะไรไว้ ว่าเรายังจะไม่เจอลุงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยมันแรงจังอะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเลือดเท่าไหร่อ่ะทำไมมัน <laughs> แรงได้ขนาดนั้นนะ เฮ้ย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  เฮ้ย ตายละ ตายละผมนี่จะตายละ ต้องหลบก่อนนะ โอเคดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นบอลไฟ ใช่ไหม ขอให้ไม่ใช่ โอ้โหสวัสดีครับ เป็นมิตรหรือเปล่า ผมต้องการคุยนะครับอ๋อโอเคเป็นมิตรนะฮะ
Lien kla.
ฮ่าฮ่า
Friwen laya.
เท้าเล็กๆของสิ่งมีชีวิตที่เล็กๆนะฮะ เธอดูเหมือนจะเป็นนักผจญภัยนะ ฉะนั้นเราก็เหมือนกันสินะ หาสถานที่ที่อันตรายใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นเธอมาถูกทางแล้วล่ะ จงใช้ชีวิตอย่างฉลาด จงมีชีวิตรอดแล้วเราจะเจอแล้วเราจะเจอกันที่ถนนหนทางข้างหน้านี้
Nokonenairu.
นั้นนะผม <laughs> เน้น ตัวนี้ก็มีป้ายชี้ไปหมู่บ้านนะ โอ้โห นี่เข้ามานี่น่ากลัวนะ เฮ้ยตรงนี้มันโดดได้เหรอจริงๆ เออจริงด้วยเหรอ อ๋อ เฮ้ยกระถึงนะโอกาสถึงนะผมว่าโอกาสถึงนะ นี่ทุกอย่างที่นี่เป็นเหตุเลยนะ โอเค ยังมาได้อยู่นะ เฮ้อ <laughs> โอเค ดีนะฮะข้างล่างไม่มีบ่อน้ำดักเราโอ้ย ตัวนี้เหมือนตัวนั้นเลยอะที่มันระเบิดเราอะ นี่โอ้ย เฮ้ยอย่า โอเค เดี๋ยวเราต้องค่อยๆไป ถ้าผมไม่มีประสบการณ์มาก่อนนี่คือผมน่าจะแตกเฮ้ย เราเจอแล้ว คุณผู้หญิง คุณหนีผมไปทำไม ออกขวาด้วยนะฮะ อาจจะต้องตามไปนะ อันนี้คือศพใครอ่ะ <laughs> มีศพใครด้วย นะฮะตามไปนะครับผม เราไม่รู้จะไปทางไหนนะ ตามเธอไป รอผมด้วย โอ้โห inspect ศูนย์กลางของ Hollow Nest ได้เปิดอยู่ข้างหน้าเธอแล้วใช่ไหม อ๋อแล้วเราจะไปไงวะเนี่ย ไปก็ไม่ได้ เอื้อ ไปไม่ได้นะฮะ โอเคซึ้งใจจริงๆ แล้วเราจะตามไปไงอ่ะ ไปไม่ได้อ่ะใช่ไหมโอ้ย ไม่มีแมปด้วย โอ้โหจบเลย นะฮะดูเหมือนเราจะต้องไปทางนี้นะแต่เราไปไม่ได้จริงๆนะอาจจะต้องใช้อะไรข้ามไปหรือต้องเปิดอะไรไปปะ ต้องเปิดนะหรือว่าต้องอ้อมขึ้นข้างบนนะผมแต่ข้างบนก็โดดไม่ถึงแล้วอะนะฮะแสดงว่าไม่ใช่ทางนี้ที่เราจะสามารถไปได้ตอนนี้นะผม เราไม่ได้ตามเธอคนนั้นไปนะฮะ อย่างแรกที่ผมต้องทำคือเปิดแมปตรงนี้ก่อนนะครับผมลวงมาไกลเลย ขอให้เจอ ที่พักพิงก่อนนะฮะ โอ้โห ผมอาจจะแตกก็ได้นะ ขอหาที่เพิ่มเลือดก่อนนะ เอาดูตัวเองเหรอ <laughs> สมน้ำหน้า บังอาจนัก เฮ้อ ช่างมันก่อนแล้วกัน ผมขอหาที่นั่งพักก่อนนะฮะ ผมจะเจอไหมเนี่ยที่นี้ดูมืดอีกแล้ว มันจะใช่ที่นั่งพักปะเนี่ย เสียงอะไรแปลกๆละ เจ้าตัวนี้มันทำอะไรได้อะผมว่าระเบิดแน่นอนเลยอะดูจากตุ่มแล้วอะ อ๋อตอนนี้มีเจ้าหนอนนะผม เจ้าหนอนนี่อยู่ทุกที่เลยเหรอ แกมาไกลบ้านนะเนี่ยแต่ทำไมแกโดนจับได้ล่ะ โอเคเจ้าเป็นอิสระแล้ว ไปเด็กก็ไปไป ตอนนี้หาจูเซฟกับคุณลุง ใช่ทางที่เราเคยมาปะ เฮ้ย นี่มัน จะอยู่ซ้ายนี่นะแต่เราไปไม่ได้เราต้องขึ้นข้างบนแน่นอนโอเค เราจะได้ไปที่แล้วได้ไปที่แล้ว ขึ้นไปเอาไป ไปที่ไม่รู้กี่บาทนะนี่ไงเจอกระดาษแล้วเจอกระดาษข้างบนปะไม่ใช่ สายนี่แน่นอน นี่ไง โอ้ซื้อเลยครับแมป เรียบร้อย โอ้โห เราเดินทางเอาละครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับ part นอกลู่นอกทางนี้นะฮะก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะขอแบ่งเป็น2 part แล้วกันเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับเพราะว่าผมหาทางไปต่อไม่ได้จริงๆนะครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผมยังไงก็ดูแลสุขภาพในช่วงนี้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าไม่นานเกินรอนะครับขอบคุณครับ